สวัสดีค่ะ อยู่กับนุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ และตอนนี้นุกก็อยู่ที่เต่างอยนะคะ จะเที่ยงแล้วยังไม่ได้ไปถึงไหน ยังไม่ได้ไปถึงไหนกับเขาเลยนะคะ มาช้าแต่มานะนะคะ ตามสโลแกน ตอนนี้นุกก็หิวแล้วนะคะ เวลาจวนจะเที่ยงแล้วก็เลยจะก็เลยจะสั่งอ่ากับข้าวนะคะ ไปทานกับพี่เพชรนะคะ ถ้าฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังให้นุกด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ก็เป็นร้านประจำนะคะ ที่เราชอบมาทาน ร้านอีสานแซ่บอีหลีนะคะ ซึ่ง เป็นร้านที่ลุงชอบมาทานเช่นกันนะคะ ลุงพลชอบมาทานร้านนี้ นุกก็ได้สั่งไปแล้ว นี่ค่ะให้ดู อันนี้ก็เหลือมาเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าพี่เพิ่นทำจำนวนจำกัดนะคะ หมดก็คือหมด บางวันนี่คือเรามานั่งทานหมดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงก็มีนะคะ งงมากนะคะ คือร้านที่ไหนปกติช่วงเที่ยงเขาจะต้องขายดี มีร้านที่นี่แหละค่ะ สิบเอ็ดโมงไม่เกินเที่ยงนะคะ หมดแล้วนะคะ ทั้งต้มทั้งก้อยทั้งลาบ แบบขายดีมาก โอ้โห สดๆ อุ้ยเราเห็นแม่ค้า จะมาดูนะคะ นี่ขออนุญาตนะคะ อันนี้คือข้าวคั่ว
จ้า
คั่วเอง
ตัวเองค่ะจะได้หอม
ว้าว คั่วเอง จะได้หอม
ถ้าซื้อมันมันถ้าเขาซื้อนะส่วนมากเขาจะไว้หลายวันนะมันจะไม่หอม
อืมมันจะไม่หอม
อืม
นี่เคล็ดลับนะคะของคนที่ชอบทำกับข้าว
ตัวเองจะหอม อืม
ข้าวคั่ว แล้วก็ปั่นเอาใช่ไหมคะ
จ้า
อืม
ใส่ใบมะกรูดด้วยจะได้หอม
อ๋อ ใส่ใบมะกรูดด้วยเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวนุกต้องลองเอาไปทำที่บ้านแล้วสูตรใส่ใบมะกรูดเนาะ
ได้ได้ จ้า
อืม ส่วนอันนี้คือเป็นของเราลาบนะคะ
ลาบ
โอ้โห หอมมาก ทะลุจอเลยค่ะ
<laughs>
หอมจริงๆค่ะ โอเค ร้านนี้นะคะก็จะอยู่ สมมุติว่าพี่ๆเดินทางมาจากสกลนครนะคะ จะสังเกตเห็น ด้านหน้านะคะ จะเป็นวงเวียนนะคะ วงเวียน สังเกตได้เลยนะคะ ว่าจะมีผ่านวงเวียนมานะคะ ก็จะเป็นเซเว่น อ่า ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโลตัสนะคะ ก็ขับมาไม่ถึง ห้าสิบ เมตรนะคะ ก็จะมาเจอ นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ร้านส้มตำนะคะ ที่นุกชอบทานนะคะ พี่ๆเขาก็ชอบมานั่งทานตรงนี้เหมือนกัน ถ้ามาที่เต่างอยนะคะ แล้วก็ร้านอยู่เยื้องกันเลยค่ะ ร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ร้าน อ่า อีสานแซ่บอีหลีนะคะ คืออยู่ใกล้ๆกันเลย พี่ๆก็สามารถเดินทางมาทานกันได้นะคะ คืออร่อยมากค่ะ อร่อยมาก นุกแนะนำเลย ร้านก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบเลิศหรูหรืออะไรมากนะคะ เราก็อยู่กันแบบวิถีของคนสกลนครนะคะ มีร้านเล็กๆ พี่เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่นี่ แต่ว่าก็มาเปิดร้านที่นี่นะคะ จนแบบ สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ ก็เป็นมาเช่านะคะ มาเช่าแล้วก็มาเปิดร้านที่นี่ พอหมดนะคะ หมดเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงเนี่ยค่ะ ก็เก็บของกลับนะคะ ตอนเช้าเพื่อนก็มาเตรียมกับข้าวแต่เช้าเลย สำหรับเบอร์ติดต่อนะคะ นี่
ตอนนี้กำลังไปขออยู่ตรงไหนกำลังท่วมบ่ติดใน
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ หิวมากๆเลยค่ะ โกโก้ แวะอีกร้านหนึ่งนะคะ ขาดส้มตำไม่ได้นะคะ เราจะเอาไปทานกับ น้องนิวนะคะ นัดน้องนิวไว้ ตอนนี้น้องนิวเดินทางไปที่ อ่า ร้านพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วนะคะ แล้วก็มาสั่งส้มตำ ยังไม่เข็ดไม่หลาบนะคะ เราไม่กลัวที่จะเจ็บท้องนะคะ ก็คนมันชอบนะคะทำยังไงได้นะคะ เผ็ด เผ็ดไม่เผ็ดก็จะกินนะคะ วันก่อนคือรอดนะคะ ไม่เจ็บท้องนะคะ ก็เลย วันนี้มาประเดิมใหม่นะคะ เพราะว่า อ่า พี่ๆเขาส่วนหนึ่ง พี่หนูนา พี่นัท พี่เบียร์น่าจะพากันมาซื้อของที่สกลนคร แต่ว่าเป็นไรหนูก็ไปทานข้าวกับพี่เพชรแล้วก็ไป ทานส้มตำกับน้องนิวนะคะ โอ้ อันนี้คือ อืม อันนี้ก็เป็นร้านส้มตำสัมมาปินะคะ อยู่ใกล้กันกับร้านลาบก้อยที่นุกซื้อเมื่อสักครู่นี้ก็คือเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน ตรงรถคันสีขาวจอดอยู่เมื่อสักครู่นี้ อันนั้นคือวงเวียนนะคะ จะเห็นเซเว่นแล้วก็ตรงข้ามเซเว่นจะเป็นโลตัสนะคะ ขับมาอีกไม่ถึงห้าสิบเมตร ร้านก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ฟังจากเสียง เสียงครก อืม เปิดตั้งแต่กี่โมงคะพี่
ประมาณสิบโมง
อุ๊ยแสดงว่าเรามาทัน สิบโมงถึง
สองทุ่ม
อืม อืม ก็จะเป็นตำป่านะคะ ต่อไป คนก็เยอะนะคะ คือร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขายดี เราสามารถมานั่งทานก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำที่นี่ได้เลยค่ะ มีโต๊ะให้นั่ง บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่า พายุเข้านะคะ เหมือนฝนกำลังจะตก แต่ตอนนี้คือแดดก็กำลังออกอยู่ ร้อนอยู่นิดหน่อยนะคะ นี่สำหรับเมนูที่ร้านนะคะ ก็จะมีตำลาว ตำไทย ตำไทยไข่เค็ม ตำถั่ว ตำแตง ตำซั่ว ตำป่า ตำกุ้งสด กุ้งสุก ทะเลรวม แล้วก็ตีนไก่นะคะ ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆไม่แพง กำลังพอดีทานนะคะ มีเบอร์ติดต่อด้วยนะคะ สำหรับวันไหนถ้าอยากให้นุกซื้อไปให้พี่ๆยูทูบเบอร์ ช่องที่ท่านรักนะคะ ถ้า เป็นทางผ่านนะคะ เราสามารถซื้อไปฝากให้ได้ อืม ได้นะ อืม โอ้ ไข่หอยแล้วก็ อ่า หน่อไม้นะคะ อืม โอ้ น่าทานมากค่ะ
มาแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ นุกก็ไปรอส้มตำนะคะ พี่เขามีเดินมาเคาะประตู พี่นึกว่าน้องจะไม่สั่งกับพี่แล้ววันนี้เห็นน้องเดินเดินผ่านไปร้านอ่า
อ๋อไปร้านลาบ
อ่าต้มต้มกับก้อยหนูก็เลยว่ากลัวมันคลายเครื่องก่อนกับพี่อ่า
อ๋อ
วันนี้ก็ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไป ปะทะกับน้องนิวนะคะ กับพี่เพชรนะคะ วันนี้
ครับน้องนิวไปรอแล้ว
น้องนิวไปรอแล้วนะคะ
ใช่
โอเคนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ นุกกี้และอดิศรแฟมิลี่นะคะ ไว้เจอกันที่ร้านพี่นัทพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์เยอะนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่นะครับดูน่ากินมาก อ่ะต่อเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศการเดินทางนะครับ